ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่กุหลาบค่ะ ค่ะ คุณแม่กุหลาบนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝัน เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ ไปวัดเนาะค่ะ เพิ่นไปวัด เพิ่นก็ไปเสือบอยู่วัดเพิ่นว่าเนาะค่ะกะ ตอนนั้นเพิ่นก็ไปยายข้าวสากค่ะ ก็เห็นผีพายกระตา เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยนำค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า กะพายมาแซวเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยู่ที่พักสงฆ์เพิ่นว่าค่ะ ค่ะความฝันของคุณแม่กุหลาบสิเป็นจังไดเพิ่นสิให้แนวทางจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใด กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่กุหลาบพร้อมๆกันค่ะ ค่ะกับสวัสดีค่ะ คุณแม่กุหลาบค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณแม่กุหลาบค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นไปนอนอยู่วัดเนาะคุณแม่เนาะ
บ่แม่นไปนอนไปอันยายข้าวสาก
โอ้ไปเสือบ
ไปยายข้าวสาก ไอ้ก็เลยไปไอ้ไอ้พระเพิ่นให้พรกับม่วนม่วนม่วนเอ้อนั่นก็คือจังง่วงง่วงแฮงง่วงง่วงอีหลีบัดนี้สิเผลอหลับไปเห็นเขามาหลายจักกะตากะมองจักเด็กๆเด็กน้อยสิเข้าประตูวัดมา
โอ้ค่ะ
เข้าเข้าแล้วหากแต่ว่าเฮาหูเมื่อก่อนเด็กน้อยออกหน้า
ค่ะ
อันนั้น ก็เลย หูเมื่อ เพราะว่าเสือบเนาะ
เสือบ
นั่งฟังเพิ่นให้พรแล้วหูหลับเสือบนะ
ค่ะ
นอนดึกแน่ ก็เลย ก็เลยไอ้หูเมื่อก็เลยเว้าเว้ากับหันเลยตื่นเต้นยังจังแปลกประหลาดแต่คือความจริงนี่
ค่ะ กะกะ
มื้อนั้นก็มื้อไปยายข้าวสากเนาะ
กะได้แก้ความฝันให้หมู่ฟังบ่ค่ะ
แม่น ก็เลยอันก็เลยถามปู่มื้อใหม่มาก็ถามปู่อยากได้เลขนำเพิ่นสิมาซื้อเลข
อ๋อ ค่ะ
ก็ถามปู่ว่า อันวัดนั่นบ้านเลขที่เท่าใดเพิ่นน่ะว่าบ่ทันมีวัดบ่ทันเป็นวัดยังเป็นวัดป่าอยู่ แต่ว่าอันมีเลขอัน สงฆ์มีเลขอันสงฆ์อยู่เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเป็นที่พักสงฆ์เนาะ
แม่นที่พักสงฆ์บ่ทันมีเลขมีหยังแต่ว่าเลขรหัสของสงฆ์นั่นมีอยู่แล้วว่า
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้มา หนึ่งแปดศูนย์
ค่ะ
ให้หนึ่งแปดศูนย์บัดนี้ก็
รหัสวัดเพิ่นเนาะ
แม่น
หนึ่งแปดศูนย์นี่
บัดนี้บัดกลางคืนมาเฮ็ดจั่งใดมานอนฝันอีก ฝันว่าไปเกี่ยวหญ้าให้งัว เกี่ยวหญ้าให้งัวบัดนี้ก็ไปอั่นพ้อ อันกอกล้วยเกี่ยวใกล้ๆกันผัดไปเห็นกอกล้วยเขาตัดออกแล้วล่ะ ตัดจนตอมันเน่าผัดเฮ็ดจั่งใดบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกผู้อื่นสิเคยเห็นอยู่ก็บ่จัก
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปมันผัดออกเครือออกปีหากบ่ทันได้มีหน่วยมีหยังออกแต่ปีมาแล้วมันก็มีมีกาบของสิหน่วยนั่น
อ๋อ
สองอัน
คือ คือจั่งเพิ่นเป็นปกติแม่นบ่
ปกติเป็นเครือออกมาแต่ว่าบ่ทันมีหน่วยมีแต่กาบกาบกกเพิ่นออกจั่งซี้สองอัน
ค่ะเพิ่นก็แตกออก
แม่นแตกออกสองอันสองข้างบัดที่นี่ก็เป็นปีสุบรูปอยู่งามงามก็ส่องข้างซ้ายส่องข้างขวาหากบ่ได้บาย
อืม
ไปเห็นเลขเก้าสอง
ค่ะ เละ อยู่ในกาบกล้วยบ่ค่ะ
อยู่ใน
กาบดอกเพิ่นนั่น
อยู่อยู่อยู่ในไอ้ไอ้ไอ้ปีเพิ่นน่ะล่ะ ปีสุบรูปบ่แม่นอยู่กาบกาบสองอันน่ะบ่เห็น
อ๋อ
เห็นอยู่ใน
อืม
ในปีเพิ่นเลย
ก็เป็นเก้าสอง
แม่นก็เลยก็เลยตีตีเลขค่ะแม่นตีก็แม่นว่าแปดเก้าสอง
ค่ะ
เพราะว่าปีกล้วยมันก็เป็นแปดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้อิหยังล่ะไอ้กล้วยเก้า
ค่ะ
ออกสองข้าง
เห็นตัวเลขอยู่ในปีบ่
เห็นอยู่ เห็นเห็น
ตัวสีใดค่ะคุณแม่
มันกาบกล้วยไอ้ปีกล้วยมันก็ออกสีแดงมันมาแต่นี่ถ้าออกสีแดงคือกันคือสิบ่เห็นดอก
มันก็สิบ่เห็นเนาะ
แม่นมันอยากเป็นเท่าๆมันเป็นคือคือยางไอ้นั่นน่ะบักหอยเดือหอยหยังไปไต่นั่นน่ะสีไว้จั่งซั้นล่ะ
ค่ะ ไต อ๋อ ค่ะ ชัดเจนบ่ค่ะคุณแม่
แม่นชัดชัดเลยล่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่ามักอยู่เดะ
ค่ะ ก็บ่เคยเห็นแม่นเนาะ
บ่บ่เคยเห็นแต่ <laughs> จ้ะ
เห็นแต่อยู่ในความฝันบ่ค่ะ อ๋อ
เห็นแต่ในความฝัน
ค่ะ ก็เอาไปตัดเล่นเนาะค่ะเนาะ
จั่งว่าแปลกเอ๊ะก็บ่เคยเห็นจักเทื่อคือออกมาได้จั่งใดหมู่เขาถอกออกมาเป็นต้นเป็นหยังเป็นยอด
ค่ะ แต่ว่ามีคนไปตัดต้นเพิ่นเนาะ
ตัดตัดจนตอมันเน่าแล้วเดะ
โอ้
แต่มันหากบ่เปื่อยออกมันยังตั้งอยู่บัดนี้เพิ่นก็ถอดเครือออกมาโกงมาก็มีออกสองข้างแล้วก็มีปีสูบรูปอยู่
แต่ว่าบ่ทันเป็นหมากเนาะ
บ่บ่มีบ่มีหน่วย
แต่ว่าต่อไปเพิ่นก็สิเป็นอยู่เดะเนาะ
อาจจะเป็นก็ได้ แต่ว่าก็บ่ใหญ่เดะส่ำนี้หนึ่ง
อืม
ปีเพิ่นเนี่ย แล้วก็มีสองข้างส่ำจั่งซี้ล่ะแล้วก็มีปี
ค่ะ แต่ว่าต้นอื่นนั่นก็มีป่งขึ้นเทิงข้างบ่ค่ะ
ต้นอื่นน่ะเขาตัดแล้วเขาปลงหมดแต่ต้นนั้นบ่ปลง
อ๋อ ก็มี
ปลงปี
มีเพิ่น
มีเพิ่นผู้เดียวอยู่กลางหมู่
ต้นเดียวนี่ ก็เป็นปีจ้อยเนาะ
แม่น
อือ
จั่งว่าโอ้ก็บ่เคยเห็นมีอยู่บ่วะ
ค่ะ มีเนาะ บ่ว่าแต่ในความฝันตัวจริงก็มีค่ะค่ะ
บ่ โอ้
แต่ว่าคันผู้ใดเห็นแบบนั้นเพิ่นว่ามีโชคค่ะ
โอ
ต้นกล้วยแบบนั้น
้ จั่งว่าก็เลยว่าสิมีโชคบ่คือบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าซั้นดอก
เป็นต้นกล้วยหอมหรือว่าเป็นตัวต้นกล้วยตานี
ต้นกล้วยน้ำว้าเรา
เป็นน้ำว้าเนาะ
แม่น
อืม ค่ะ ก็จั่งใดต่ออีกค่ะ
ก็หูเมื่อ
กับหูเมื่อ
ก็เลยมาคิดว่า มันมีจั่งซี้ก็มีบ่วะ
ค่ะ กับตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะกะหนึ่งแปดศูนย์เนาะค่ะ
จ้ะ
ตัวนี้กะหนึ่งแปดศูนย์นี่เป็นเลข
เป็นเลข
เอ่อ
ของพระของสงฆ์
ที่พักสงฆ์เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ตัวนี้ต้นต้นกล้วยนี่ก็เก้าสองเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ต้นกล้วยนี่เก้าสองกะตีเป็นแปดเก้าสองเนาะ
จ้ะ
ค่ะ กะหกสองนี่อายุของ
อายุก็ อายุก็หกสิบสองจ้ะ
แม่กุหลาบเนาะ ค่ะหกสิบสองก็เป็นอายุแม่กุหลาบค่ะ ค่ะความฝันของคุณแม่กุหลาบก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะกะขอบคุณหลายๆที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณแม่กุหลาบเนาะค่ะ คุณแม่กุหลาบนี่เพิ่นกะได้ไปวัดเนาะค่ะ ตอนกลางคืนเพิ่นกะไปยายข้าวสากเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะนอนเสือบลงไปเนาะค่ะ เพิ่นเสือบเพิ่นหิวนอนเนาะค่ะ กะ ฝันเห็นผีเนาะค่ะผี พายกระตาเพิ่นว่าเนาะค่ะกระตา พายศอกมากกะเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ได้หลายคนย่างมาเนาะค่ะ อยู่ที่พักสงฆ์ ค่ะ ตัวเลขของเพิ่นกะ หนึ่งแปดศูนย์นี่ก็เป็นรหัสของ ที่พักสงฆ์ค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันเป็นวัดเนาะค่ะ ยังมี ตัวเลขมีรหัสของวัดอยู่ค่ะ หนึ่งแปดศูนย์ค่ะ กะ หลังจากนั้นเพิ่นกะฝันเห็นปีกล้วยเนาะค่ะ ปีกล้วยออกดอก แต่ว่าตัด ต้นแล้วกะ เป็นดอกเป็นปีขึ้นกลางต้นเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นกะเก้าสอง แปดเก้าสองค่ะ กะหกสิบสองก็คืออายุแม่กุหลาบค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ก็ให้เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของคุณแม่กุหลาบค่ะ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ